สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MasterShiba นะครับก็วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมเพิ่มเติมของ ครบรอบ 7.5 ปีนะครับก็ตารางล็อกอินนะครับก็เป็นตารางใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งมันจะพิเศษก็คือมันจะแจกเกียร์จันทราแล้วก็เกียร์7ดาวแล้วก็กบม่วงด้วยนะครับซึ่ง เกียร์จันทราก็จะเป็นอันนี้ครับเป็นที่รัดผมรัศมีจันทรานะครับ แล้วก็ส่วนเกียร์7ดาวนะครับก็จะเป็นแหวนเลียวนาดนะครับซึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้ค่าของมันนะครับว่ามันทำอะไรได้นะครับก็ต้องรอลุ้นรอรับกันไปครับแล้วก็กบม่วงด้วยครับแจก1ตัวครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ เราไปต่อกันที่แพ็ค ในเดือนนี้กันเลยนะครับก็จะมีแพ็คชมจันทร์นะครับราคา729บาทครับ ก็จะสุ่มรับ1ตัว8ดาว1ตัวจากในนี้ครับก็จะมีหม้อบินมีแซลลี่หมากลุกมีบาวแสงมีสตีฟแล้วก็มีมูลดุริยางค์นะครับแล้วก็จะได้เพชร100เพชรด้วยนะครับซึ่งก็จะมีพวกกบมีตั๋วอะไรด้วยนะครับซึ่งกบแดงก็จะมีทั้งสิ้น3ตัวกบฟ้า1ตัวแล้วก็ กบม่วง1ตัวนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นแพ็คสุ่มเกียร์7ดาวนะครับก็จะสุ่มเลือกเกียร์7ดาว1ชนิดนะครับซึ่งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับแต่ว่า ก็ถ้าเกิดเติมแพ็คนี้ครับก็ล็อกอิน5วันก็จะได้เกียร์7ดาวนะครับแบบสุ่มนะครับ ก็ ต่อกันที่แพ็คเลือก Ranger ฉลอง 7.5 ปีนะครับอันนี้เป็นแพ็คที่ค่อนข้างมาแปลกนะครับรอบนี้ครับซึ่งราคาก็แพงด้วยเช่นกันนะครับราคา949เลยนะครับก็เป็นแพ็คที่เลือก Ranger จาก ในนี้เลยนะครับเป็น Ranger ยอดนิยมเลยนะครับซึ่งหลักๆเลยนะครับก็จะมีบอสเค บาวชุดดำ แซลลี่ช็อตกันแซลลี่ดิลเลอร์โคนี่เด็กประถมแล้วก็โคนี่กล่องข้าวนะครับ ซึ่งก็อาจจะมีมากกว่านี้นะครับแต่ว่าหลักๆก็จะมีประมาณนี้มั้งนะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็ต้องมารอดูคนเปิดกันนะครับซึ่งในนี้ก็จะได้พวกกบด้วยนะครับก็จะเป็นกบแดงครับ4ตัวเลยนะครับกบฟ้าอีก2ตัวนะครับแล้วก็ อันนี้หีบเลือก Ranger จุติใช่ไหมแล้วก็หีบเลือก7 8ดาวครับแล้วก็มีกบม่วงด้วยครับ แล้วก็ที่เหลือนะครับก็จะเป็นพวกแพ็คพื้นฐานนะครับที่มีทุกเดือนนะครับก็จะเป็นพวกการ์ด Ranger อะไรอย่างนี้นะครับแพ็คลีโอนาร์ดแล้วก็แพ็คขนนกนะครับอันนี้มาทุกเดือนอยู่แล้วนะครับส่วนแพ็ค comeback อันนี้สำหรับ ID นี้นะครับ ก็มีอยู่ครับแพ็ค comeback นะฮะ โอเค เรามาต่อกันที่ภารกิจเลยนะครับซึ่งภารกิจนะครับก็ทำเคลียร์ภารกิจรายวันนะครับก็จะได้เป็น ข้อความฉลอง 7.5 ปี 1 นะครับ 1 อันนะครับ ก็สะสมครบก็จะได้ของด้วยนะครับ 2 อันก็จะได้ขนนกนะฮะ 5 อันก็จะได้เพชรม่วง 7 อันก็จะได้กบแดงนะครับ 10 อันก็กบฟ้า 15 อันก็ตั๋ว reset ศักยภาพนะครับ 20 อันก็จะเป็นกล่องนำโชคศักยภาพ และ 25 อันก็จะเป็นกบม่วงครับ แล้วก็มี stage พิเศษมาด้วยนะครับ ก็คือดาวเคราะห์ครบรอบ 7.5 ปีนะครับ ก็จะเป็นพวกขนนกกับเหรียญนะครับ ก็สามารถมาฟาร์มกันได้นะครับ ใครที่ ID ไหนขนนกน้อยๆครับ เงินน้อยๆก็ฟาร์มกันให้จุใจกันไปเลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าหากว่ามีข้อมูลส่วนไหนตกหล่นนะครับ ก็สามารถบอกกันได้นะครับ แล้วถ้าหากว่ามีอะไรอัปเดตมาใหม่ผมก็จะมาทำคลิปให้นะครับ ก็ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเป็นอย่างมากครับสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ